อเล็กซานเดอร์ อีซัก ศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดน ย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 125 ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษ โดยเจ้าตัวแสดงความต้องการย้ายทีมมาตลอดช่วงซัมเมอร์ และถึงขั้นปฏิเสธลงเล่นให้สโมสร นอกจากนี้ยังถูกตัดออกจากทัวร์ปรีซีซั่นและถูกสั่งให้ซ้อมแยกเดี่ยว การย้ายทีมที่เต็มไปด้วยดราม่านี้ สร้างความตกใจให้แฟนบอลไม่น้อย เนื่องจากมีความตึงเครียดอย่างหนักว่าจะอยู่ต่อหรือไม่ และจะเคารพสัญญาที่มีอยู่หรือเปล่า อีซักเผยว่ามีคำสัญญาที่ถูกทำลาย และยืนยันว่าความเชื่อใจระหว่างเขากับสโมสรนั้นไม่อาจกู้คืนได้ท่ามกลางความไม่พอใจของแฟนบอล อย่างไรก็ตามแม้จะย้ายทีมด้วยเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นถกเถียง แต่อีซักก็ได้โพสต์อินสตาแกรมกล่าวอำลาอย่างอบอุ่นถึงนิวคาสเซิล ผมอยากขอบคุณเพื่อนร่วมทีม สตาฟ และเหนือสิ่งอื่นใดคือเมืองนิวคาสเซิลและแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมทุกคนสำหรับ 3 ปีที่น่าจดจำที่เราได้ร่วมกัน อีซักเผยว่าเราได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน และพาสโมสรไปอยู่ในจุดที่สมควรจะเป็น เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ตั้งแต่การได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกไปจนถึงการคว้าโทรฟี่แรกในรอบกว่า 70 ปี รู้สึกซาบซึ้งตลอดไป ขอบคุณนิวคาสเซิล
หากใครชอบใจอยากจะติดตามข่าวสารลิเวอร์พูลไปด้วยกัน รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ